สวัสดีครับ ช่องคำภิระแฟนเพจ มื้อนี้มาเห็นรถกระป๋องน้อยครับพี่น้อง mazda ป้ายทะเบียนเชียงใหม่ นะครับคลาสสิกอนุรักษ์นะครับนี่แหละครับมาเบิ่งครับ mazda น้อยเฮา นะครับมาเบิ่งไปพร้อมๆกันก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องคำภิระนี่เด้อพี่น้องเด้อนะครับอ้าว เบิ่งบัดนี้ที่นี่เบิ่งด้านหน้าข้างล่างนะครับข้างล่างของเพิ่น นะครับนั่นครับเบิ่งเอาครับพี่น้องนะครับ ดอกยาง นิ่งๆล่องลึกๆครับ ข้าน นะครับ เบิ่งเอาครับพี่น้องนะครับ ผู้ใดมักสาย นี่ก็เบิ่งกับคันนี้ นะครับ เดี๋ยวสิเปิดเคียง เปิดซุ้มเปิดฝากระโปรงให้เบิ่ง นะครับเบิ่งสีก็สิได้เฮ็ดมาอยู่ดอกครับเพราะว่ารถมันก็อายุหลายแล้ว นะครับ เบิ่งประตู นี่ครับ เปิดจั่งใดเนาะเบิ่งข้างในพี่น้อง เบิ่งข้างในบู๊ยครับเบาะหนัง คลาสสิกอีหลีครับพี่น้องนะครับ ไปตลาด ยามมื้อเช้า <laughs> สายอนุรักษ์ครับเบิ่งหลังคงหลังคาครับบ่สอดบ่หัว สะอาดบ่ข้างใต้เอ้า นี่ครับ mazda น้อยนะครับนี่ครับ สีก็มีกลอนมีหยังอยู่ดอกเนาะ เบิ่งคัสซี่เบิ่งดูพี่น้อง คัสซี่เป็นสถานใด คัสซี่ คัสซี่ก็ถือว่า โอเคนะครับบ่ หักบ่ดามดอกนะครับดีอยู่ นะครับส่วน ยางล้อก็ลึกอยู่ นะครับซุ้มล้อมื้อนี้นะครับ มีอยู่4เกาะนะครับหูเพิ่น สี่ห่วงสี่เกาะครับ รุ่นมินินะครับ น้อยๆเขียนแอมแว่นเลียนหันเพิ่นว่า เบิ่งข้างท้องเพิ่นนะครับ นั่น เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเอาครับ พิจารณาเบิ่งเอาเบิ่งฟัง ข้างคนซ้อนข้างคน นั่งข้างครับ นี่ครับ อันนี้ราคา49,000นะครับ อันนี้ราคา49,000นะครับ Mazda 1000เพิ่นว่า เบิ่งเคียงเพิ่นดู นี่ครับนี่ครับนะครับนี่ครับ Mazda เพิ่นสิเป็นลักษณะนี้นะครับเคียงเพิ่น นะครับพี่น้องเฮาก็เบิ่งพิจารณาเบิ่งเอาผู้ใดมักสายอนุรักษ์นิยม นะครับ นะครับ ธรรมดาครับรถรุ่นหมู่นี้ก็สิเป็นลักษณะนี้ล่ะนะครับหม้อ น้ำแบบเหล็ก <laughs> เหล็กตะกั่วเชื่อมได้นะครับเนาะแต่ว่าก็ปกตินะครับ ซื้อไปแล้วก็ขี่ได้เลยแหละครับนี่ นะครับเบิ่งไปครับเบิ่งไป 49,000ครับสำหรับคันนี้นะครับ 49,000ราคาก็เบาๆมอเตอร์ไซค์ หันละนะครับอ้าวผ่านไปครับคันสีขาว มาเบิ่งคัน นี่ครับบัดนี้ นี่ครับอีกคันหนึ่งนะครับ Mazda คือกัน นะครับสีก็โอเคอยู่ สติกเกอร์แต่ว่าก็ที่เฮ็ดมาแล้วล่ะ นะครับเบิ่งอีกคันที่สอง คันเมื่อกี้นี่ 49,000คันนี้ 45,000นะครับ 45,000เบิ่งตัวถังมันนะครับเบิ่งตัวถังเป็นทาสี นะครับสายอนุรักษ์สายอนุรักษ์ Mazda น้อยนะครับ นี่ครับ ฝาท้าย เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ เบิ่งคัสซี่ครับเบิ่งคัสซี่บัดนี้ คัสซี่เป็นชั้นใด นี่ครับ คัสซี่เพิ่น ก็ดีเนาะครับ สำหรับล้อยางนะครับบ่สวยปานคันเมื่อกี้นี่ แต่คันเมื่อกี้นี่ล้อยางดีอยู่ แต่ว่านี่มีกันสาด นะครับแต่งกันสาดมานำซุ้มล้อเพิ่น นะครับ Mazda คันนี้ 45,000นะครับ <laughs> 45,000โอ้ บันไดเหยียบขึ้นกันชนหลังเป็นป้ายสุพรรณนะครับ คันเมื่อกี้เป็นป้ายเชียงใหม่เพิ่นก็ไปหาเก็บมานะครับสายอนุรักษ์สำหรับผู้มักผู้ชอบก็ พิจารณาเบิ่งครับ 45,000 45,000นะเบิ่งทาง ท้องเพิ่นนะครับ เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ พิจารณาเบิ่งเอาครับพี่น้องสนจิตสนใจก็โทรมาตามเบอร์โทรครับ สวยๆ เอาไว้ใส่ กระทัดรัด นะครับกระทัดรัดกระทัดรัด นี่ เบิ่งท่อไอเสียท่อไอเสีย เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ คันนี้ 45,000ครับ เบิ่ง ด้านในนะครับเบาะก็สิประมาณนี้ <laughs> เอาผ้าห่อไว้ครับสงสัยสิขาดแล้ว นะครับนี่ Mazda กุญแจมีตัวนี้ กุญแจมีก็เปิดเบิ่งนะครับพี่น้องมันติดบ่ จะได้ครับเด้อ ได้เผาหัวบ่รุ่นนี่ ครับเดี๋ยวติดเครื่องให้เบิ่ง โอ้เสียงเคียง เสียงเคียงพี่น้อง <laughs> โอ้โหรถแต่งท่อไอเสีย เสียงดีขนาดพี่น้องเอ้ย5 เกียร์6 เกียร์ถอยพี่น้อง5 เกียร์6 เกียร์ถอย เพลงมีสงสัยแอร์สิบ่เย็นนะครับพี่น้องหรือจังใดบ่ หม่องเปิดแอร์บ่เห็น <laughs> เอาพี่น้องสนใจเดี๋ยวแต่เบิ่งเคียงเพิ่นครับอันนี้ นะเคียงมันเป็นจังได ใส่ได้ครับพี่น้องเสียงเคียงนี่45,000ครับคันนี้ นี่ครับ เบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอา นี่ครับ อยากได้ก็โทรมาครับ อันใดบ่ดีเพิ่นก็แต่งให้ครับหมองามหมองามครับ นะ เสียงเคียงใส่ได้ใส่ได้45,000ครับคันนี้ สนจิตสนใจก็โทรติดต่อมาครับพี่น้อง นะครับราคาเบาๆ นะครับ45,000ผ่านไปครับคันสี เลือดหมูนะครับ ผู้ใดอยากได้ก็โทร มาตามเบอร์โทรเด้อขึ้นเบอร์โทรให้ป้ายทะเบียนสุพรรณ โอ้ออกไปแล้วตัวนี้6446หมวดก่อน <laughs> เบิ่งคันที่3ครับ อ้าว เขียวเหนียวซับนะครับพี่น้อง อันนี้ป้ายทะเบียนเชียงราย100 100 <laughs> mazda กันนะครับ เปิดละแต่งสวยแต่งสวย นะครับแต่งสวย นะครับ เดี๋ยวปิดเคียงคันนั้นกัน เดี๋ยวปิดเคียงคันนี้กันครับพี่น้อง เบิ่งคันต่อไปครับพี่น้องนะครับคันที่3เปิดแล้วครับพี่น้อง กระจกส่องหลัง กระจกส่องหลังว่าธรรมดาครับ เนี่ยครับ
ตัวนี้เครื่อง1,300
สวยสวย
สตาร์ทติดได้ ข้าวมากกว่าบ่แพงตัวนี้เป็นล้อแม็ก
เฮ็ดสีงามๆแต่งโลบาแนวว่างของข้างเทิง หลังเก๋งพร้อมนะครับ ไฟตรงไฟตาล้อแม็ก สวยๆครับดอกยาง อ้าวดีอยู่ครับดอกยางนี่ครับดีอยู่ ถือว่าใส่อีกโดนอยู่นี่ครับ เบิ่งคัดซี่ครับเบิ่งคัดซี่บัดนี้ เป็นไงครับคัสซี่ สวยปะ คัสซี่ดีครับคันนี้ อ้าวดีครับดีคัสซี่ นะครับเราก็เบิ่ง
ยอดเลย
กระบะเพิ่นนะครับ
กระบะ
นี่ กระบะก็บ่มีผูนะครับคันนี้นะครับถือว่า
เขาแก้ของไป
ดี
เติมไปให้ไปหน้าได้ครับ
นะครับ ใช้ได้สีเพิ่นก็เฮ็ดให้ใหม่
นี่สำหรับคนที่มักความคลาสสิกสำหรับที่ท่าน
Mazda ข้างบนนะครับ
คลาสสิกคลาสสิก
นี่ เอาครับเบิ่งเอา หน่อยๆเขียนๆเนี่ยแว่นเลียนหันนี่
ตัวนี้สภาพเดิมๆครับบ่ได้เก็บสีเก็บงาน
<laughs> ทางหลัง
ราคาพิเศษครับ
เนี่ย
มาสด้าเป็น
นี่กันชนหลังเฮ็ดสีให้
ความประหยัดน้ำมัน
นะครับ
ครับ พวงมาลัย
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ กระจกเปิดส่องก็เปิดข้างหลัง นะครับ เบิ่งเคียงครับบัดนี้ นี่ กุญแจอยู่ฟังเสียงบัดนี้ครับฟังเสียงเคียง ดังดีบ่คันนี้ เดี๋ยวได้ครับสิติดสตาร์ทเคียงให้เบิ่ง สิสตาร์ทให้เบิ่งให้ฟังคัน ดังจังใด ครับเสียงเคียงเพิ่นนะครับ เพลงนี้นะครับวิทยุเทป แอร์บ่รู้ว่าสิเย็นบ่เย็น แอร์มีอยู่ครับมีแต่ลม ตามสภาพครับคันนี้บอกราคานะครับ59,000นะครับ59,000พี่น้อง อันนี้59,000เด้อครับเด้อ นะครับ เป็นยังไง
นี่ติดเครื่องนะครับติดเครื่องเครื่องนิ่งๆเลยค้รับ
โอ
เงียบครับ
ห้องเคียงเพิ่น <laughs> พี่น้อง เบิ่งเอาครับ นี่ครับ นิ่มๆครับ นิ่มๆ Mazda เป็นยังไงพี่น้องสนใจบ่ครับสนใจก็โทรมาครับสายอนุรักษ์น้อยๆแก่นๆแคบแบนแลนหาเรื่อง สำหรับช่องคำภิระแฟนเพจก็ขอบคุณหลายๆพี่น้องที่ติดตามนะครับรับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยครับเด้อพี่น้องครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ